เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับ
เรา
map ที่มีชื่อว่าอะไรแล้ววะวันหนึ่งเดี๋ยว
มันมาแล้วเนี่ย
อย่าไปกด วันนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า
มันมาแล้ว
NCP เพื่อนรักตีมาเลย
ตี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 
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ตีตีตีไม่ได้
แล้วแกไปเหยียบประตูทำไม
เอาตัวไอ้ซอมบี้บ้า ตายยากเหลือเกิน
โอเคเรียบร้อย
ไม่เอาไม่เอา
map NCP เพื่อนรัก สร้างโดยอะไรวะ
สนับสนุน
YMC Channel อย่าลืม ใส่เครดิตละ อย่าลืมใส่เครดิตล่ะใครใส่อะไรเนี่ย
สนับสนุนโดย
เนื้อเรื่องเพื่อนเราถูกจับ โดย monster ในขณะที่จะไปเข้าห้องน้ำเราจึงต้องไปช่วยเพื่อนเรา
มันอยู่ไหน
เล่นสองคนจะดีกว่า monster เยอะมากโอเคสองคนด้วยนะครับ
มันอยู่ไหน บอกด้วย
กระติก บิ๊กเลือดก็เหลือ5ให้ตายแล้วกัน
อะไร อ่ะ โอเค
กติกาการเล่น เดินตามทาง ปิด monster แบบง่ายๆเพราะ monster เยอะมาก เปิด monster ครับอ่านผิด
ตึมตึมตึมอยู่ไหน
ขออภัย ปิด monster ได้ถ้ามันเยอะจริงๆโอเค
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาของไปบวกกับ monster ซะ
อู
แพ้เป็นเกย์เอาเฮ้ยแพ้เป็นเกย์เลยเหรอ
้
บิ๊กแบงมั่ง
อีหรอ
ไม่บิ๊กไม่กดแช่
ไม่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 
บิ๊กชุดเกาะอยู่ฝั่งนี้ ชุดเกาะอยู่อีกฝั่งนึงกัน
กองยาอันนึงพอไปสุด
นี่ปิ๊กชุดเกาะอยู่ฝั่งข้างหลังปิ๊ก
โอเค
ดาบ เอาเฮ้ยกดผิด
อ้าวเวียนกลับ
แป๊บนึงนะครับ
ไปด้วย
ขอตัดคลิปแบบ โอเคนะครับก็กลับมากันต่อนะครับชุดเกาะใส่ยัง เลยเตรียมพร้อมแล้ว และยาปิ๊กแมวนี่ยาเพิ่มเลือดนี่
โอ้ย ลุกจะไปแล้วโอเคเสร็จ
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวปรับให้ตอนกลางคืนก่อนนะ
ไปทำอะไรไปล่าซอมบี้ยังไง จบว้าว
บิ๊กเก็บเพิ่งเข้าไป เวลาก็
เมาเมาเมา
เดี๋ยวเวลาเนี่ย
ทำไมรู้สึกมันแปลกๆ
โอเคเข้าไปเลย ด่านที่หนึ่งน่าจะเยอะนะ โอ้โหครับพี่หลวงข้ามเลย
โอ้โห ไม่รู้ฆ่าใครต่อฆ่าใครนะคนนี้ โดนแม่มดสาปสูญนะ
แอปเปิลทอง
ได้
ปิ๊กกินแอปเปิลทองด้วย
โอ้ยอย่ามาสู้กับข้าข้าไม่กลัว ไปกันหมดแล้ว เงือก
มาขุดอันนี้ก่อน
รถบ้า รถบ้า
โอ้ยไอตัวเล็กนี่เรา
รถบ้าอู้ใช่
แหลกมากตอนนี้
ผมไม่แหลกนะรู้สึกไม่แหลก
เดี๋ยว ไอตัวเล็กนี่ก็ไล่แต่เรา
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยแหลกนะ
อ๋อไอตัวเล็กนี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เล็กนี่อยากตายเหรอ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  อยากตายใช่ไหม
เข้าใจแล้วครับ
หมดอะไรจะฆ่ามันเลย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
แอปเปิลทอง
ฆ่ามัน
แม่งมาอยู่ใกล้ๆเราเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆเราอยู่ใกล้ๆเรา
ฆ่าไม่ได้ อยู่แล้วอะ
โอเคมองเห็นขึ้นแล้ว
แอปเปิ้ลทอง ได้ยัง
โอ้ยแหลก
เอาตัว เข้ามาใกล้ๆโอเคเข้าไปได้ยังเนี่ย
รีเวอร์โอเคสองอัน
อะไรเหรอ
รีเวอร์
มันคืออะไร
เอ้ยเราใช้
มันคืออะไรอยู่ไหน
เดี๋ยวเอารีเวอร์ โอเคปิ๊กเตรียมตัวนะ ด่านต่อไป ปิ๊กออกเลย เตรียมตัวนะ เปิดแล้วครับ แล้วไอ้ลูกซอมบี้มาจากไหนอะ ด่านสองไอ้ปิ๊กออก ปิ๊กกินแอปเปิลทองก่อน ตัวอะไรวะ ไอ้เล็กนี่เรา
พี่ปอยหายปอยหายไปไหน
ไอ้เล็กอยู่ข้าง
พี่อยู่ด้านหลังน้องใช่ไหม
สู้ไอ้เล็กก่อน ไม่สู้กับไอ้เล็กอยู่
เอาละ
โอเคไป แล้วไปกดชิปทำไม
พี่ปอยมาบ้างไปชิว
โอเค เริ่มนะ ว้าวเอาเฮ้ย
ครับ
ใครปิดวะ
เฮ้ย
ว้าว
จ้า เข้ามาตีเรา
แหลกว้าย
เข้าตัว ข้าไม่ตาย เพียบ เกิดมาจะเป็นซอมบี้หรือจะเป็นคนนะ เอ้ย
บิ๊กขุดด้วย
ตายแล้ว โอเคครับ
นี่เป็นแมปของ รีบขุดแล้วระหว่างมันยังไม่มา นี่ผมไปเอามาจากใต้คลิปของ พี่สกายเลซี่ชาแนลนะ
จ้า
อย่าลืมกดติดตามพี่เขาด้วยครับ
ค่ะ โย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 
เดี๋ยว ด่านที่3บอสมันเดี๋ยวปรับให้มืดก่อน
บอสเหรอครับโอ้โหเช็คหายแล้ว เราเป็นเอาต้อง บ้าบ้าบอนะก่อน
อุ้ย ใครตีเราวะ เดี๋ยวด่านที่3บอส ระวังนะ
โอ้โหบอสเหรอครับ
100 กว่าตัวมั้ง
โอ้โห
ผมว่าเป็นล้านเลยแหละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไม่โกงนะครับแบบนี้ ชุบชุบ เอาปุ๊บปุ๊บโอเค
ไปนะยังโอ้
ไปกันเลย ว้าว
โห
นะครับขอตัดคลิปก่อน
โอ้โหแม่มดแม่มดนำเร็วๆ
เอาละครับ ก็กลับมากันต่อนะครับ
มาให้เจอเลย
เร็วเล่น อุ้ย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 
แล้วเจอเลยครับ
เดี๋ยวดาบหายดาบหาย ดาบหายดาบหาย
โอ้โหตาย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 มองอะไรมองไม่เห็นเลย
ไอ้ โอ้ยดาบหายดาบหาย แอปเปิลทอง
เอื้อตาย
จริงเหรอ
หลุดซะด้วยมาดีปิด เข้าไป
เดี๋ยวนะครับขอเสกดาบใหม่ก่อนนะ ไอเทม เครื่องมือ โอเคเอาดาบนะครับ
มาแล้
อุ้ยไปเอาดาบสองเฉย
ว มาแล้วบินมาได้ด้วย
มิกตายยัง
อยู่นอกประตู
มานี่ เดี๋ยวเสกของมาให้
ชุบ ชุบได้แล้วได้แค่กางเกงกับ รองเท้า
เนี่ยเดี๋ยวเสื้อให้ ดาบได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
ชุด แบบนี้หนึ่ง ออกออก ออก โอเคนี่ใส่ไปแล้ว เร็ว ไปสู้แล้วเดี๋ยวเช้า เกมตึ๊บ มาแล้วครับ โอเคเรียบร้อยพร้อม ผมจะลุยต่อแล้วอุ้ยบอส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 
บอสมาแล้วหรือ
ไม่เขาแค่เขียนว่าบอส โอ้ยเต็มหมดอย่าตายอ่ะ มิกระวังโดนละเตียน เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับเนื่องจากมันเยอะเกินไป เอาปิกตาย ใช่ไหม
ใช่เยอะ
ออกมาเร็วมาเร็วนี่ของปิกอยู่ข้างนอกนี่
อยู่ด้านนอกก็โอ้ยเหล็กเหล็กโอ้
นี่มาเร็ว
กำลังการไป เอ้ยจะอ่ะ
นี่ของปิกอยู่ข้างนอกนี่ งั้นเข้าไปเอาเลย ครบไหม
ได้ขนมด้วยเหลือแค่หมวก
หมวกมาเลยเสียงให้ไหม วันนี้หมวกนี่เอาหมวกเจอแล้วหมวก
ไหนหมวกไหนหมวก
หมวกอยู่ที่เรา
เป็นเกย์
นี่ นี่เอา
ได้ดาบได้กางเกงโว้
นั่นเอา
ดูไหน
ปีกไปไหน
เอาเหรอ
นี่เมานี่
ชุบชุบ
ที่เราอยู่นี่
ตามชื่อ
ที่เราอยู่นี่
เอาลูกนี้หน่อย
ปิ๊กเร็วๆอ่ะ นี่เอา
กำลังตามไป
นี่หมวก จะเปิดแล้วนั่น
เข้าบ้านก่อนนะ
ปิ๊กจะเข้าทำไม
ดาบเยอะแยะโอ้โห
โอเคเปิดแล้วนะ รีบขุดแล้ว รีบขุดอุ้ยตกใจ งะงะ
เดี๋ยว
งะ เริ่มมองไม่เห็นแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้ว แป๊บ
โอ้ เออวนวนวนแถวเมืองอะไร
แป๊บนึงนะครับขอตัดคลิปก่อนนะ
ไม่เป็นไร
เอาละครับก็มากันต่อนะครับ
อะไรอยู่ด้านหลังเอ๊ะอะไรหลุดอ่ะ เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึงนะ
กินแอปเปิลทองแป๊บ จะตายแล้ว อู้เยอะ ตอนนี้ครับเยอะมากเลยครับ
น้องตายยัง
ยัง
จ้า โอ้แหลกเลยพี่น้อง
แต่หนึ่งขอปิดซอมบี้ก่อนนะมันเยอะเกินไป ปิกตาย
เหล็กด้วยนะช่วงนี้
อุ้ยใครตีเราใครตีเรา โอ้ย อะไรปิกเร็ว
เหล็ก ก็เหล็กเหล็ก ปล่อยมันเหล็กอะ
ออกมาเลย
ที่ ไปหา โอ้ เหล็ก
เดี๋ยวขุดอันนี้ก่อนมันเยอะเกิน
ออกให้หมดเลย ออกให้หมดก็ไม่ผ่านอยู่ดี
ทำไม
ครับ
แล้วปิ๊กสินะ
ยังไม่เอาเสื้อเลยเอาแค่กางเกงกับรองเท้ามา
ปิ๊ก นี่ปิ๊กมาฝั่งนี้ดิ
แป๊บ
ออกมาออกมานี่เดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลย
ไม่ เออมัน
เร็วปิ๊ก
อยู่ไหน
โอเคนะผมก็ต้องขอปิดซอมบี้นะครับ
มาข้างไหนผมไม่เจอแล้วโอ้โหเพียบเลย
ปิ๊กเร็ว เร็วไปนะ
ไปไหนอะ
ตามมาตา
ไป ทางนี้
นะครับก็โอเคนะครับก็มากันต่อเฮ้ยปิ๊กเนี่ย
แมงมุม มาเหล็ก ตามมาอย่าตามมา
เร็วปิ๊ก
มองไม่เห็นอะไรเลยช่วงนี้รู้สึกว่ามันตายยังไง
มาเร็วปิ๊ก
แหลก อะ
แล้วปิ๊กออกไปไหน
อยู่นี่เห็นตัวแล้ว เบ๊อยู่นี่
เข้ามา กระโดดข้ามมาเลย
เอ้าเหล็กอีก
เอาละขุดเลยนะเป็นเดี๋ยว รอไปหนึ่งกัน ขุดเอาไม้ตองละมาเร็ว เร็วเอา เนี่ยเข้ามา
ผ่านเดินก็
ริเวอร์ ริเวอร์ ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะ
ริเวอร์
โอเค อ้าว นี่หาย งั้นเราก็ช่วยเพื่อนเรามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันไหนเพื่อนเราอ่ะ
เนี่ย NPC เนี่ย ก็
จุ๊บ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 หน่อยจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณที่เล่นแบบผมอยากให้มีภาค2ใหม่ โอเค ภาค2ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเล่นคลิปหน้าแล้วกัน
สวั
อย่าลืมใส่เครดิตล่ะ โอเคนะครับ ก็ติดตามคนนี้นะครับ TY YMC Channel นะครับ แล้วก็นี่ไลน์นะครับ ใครอยากเพิ่มก็เพิ่มเลยครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ระดับความยากนะครับ ผมให้เป็น 5 เลยนะครับ เพราะมันมีซอมบี้เต็มหมดเลยนะครับ
อะไรติด
ขอบคุณที่มาช่วย
ช่วยด้วย
เราอะไรวะ แท็ก ไม่รู้
ออกไม่ได้
เพื่อนไม่ทิ้งกัน
ติดติดช่วยด้วย
เดินมาจ้ะ
ออกไม่ได้
ได้ยัง
ติดเหรอ
แล้วก็เราดีใจมาก โอเค
ผ่านแล้วใช่ไหมน่ะ
โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ขอบคุณ
กดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เตา
ติดตามภาค 2 ล่ะ
สุดแล้วออกปั๊บบอกไปเลยหนึ่งแป๊บ
ปิด